สวัสดีค่ะ พบกับพี่นิ่มอีกแล้วนะคะ ในวันที่ฝนโปรยปลายนะคะ วันนี้พี่นิ่มมานำเสนอตัว MG HS นะคะ ตัวนี้ออกห้างล้านกว่าเลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปซันรูฟออปชั่นจัดเต็มค่ะ อ่า เรามาชมกันค่ะ มีอะไรบ้าง อ่า มีไฟ daylight ไฟโปรเจคเตอร์ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ชมรอบๆกันจ้า สวยมากๆค่ะ เป็นรุ่นท็อป ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ ไมล์เพียง สองหมื่นสี่พัน เท่านั้น อยากให้ลูกค้าได้ชมจริงๆค่ะ คันนี้ ใครพลาด พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ เชิญชมค่ะ นี่ค่ะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ มีช่องเก็บของ กว้างมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เชิญชมค่ะ มาดูภายในค่ะ แจ่มสุดๆ เหมือนรถเบนซ์เลยนะคะ นี่เลยค่ะ มันว้าวมาก เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ทั้งคนขับและผู้โดยสารนะคะ ข้างในจะเป็นเบาะหนังสีแดง มาดูเลขไมล์กันค่ะ สักครู่นะคะ กุญแจสองดอกนะคะ ครบๆเลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องไม่มา ไม่เป็นไรค่ะ ดูเลขไมล์นะคะ สองหมื่นสี่พันห้าสิบเก้า ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มองได้รอบคันเลยค่ะ มีซันรูฟด้วยค่ะ ตัวนี้ อ่า เปิดได้เลย แต่ตอนนี้ฝนตกนะคะ เบาะสปอร์ต แดงดำค่ะ แจ่มสุดๆ อ่า มาดูราคากันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ ปี สองห้าหกสาม ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ค่างวดเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้น พบกันนะคะ คุณนิ่มรถบ้านค่ะ